สวัสดีครับตอนนี้ตอนนี้ก็ซื้อเลยจูมาเลยจูแกเวลาสระเมกลีถามสระที่เราถาถากาโลกาโลพับตอตอลมาตีแกแล้วตุ่มอาคีบูบาบิตาดิโซทับลาโคอาโคเวโซตัวก็สักทีมั้งแต่ที่เราจะโกเออนี่แหละปีตักเลียนี่ดิเดี๋ยวสระก็ดูนักเกดูอิสโกเวทนอดิมั้งโอเคเดี๋ยวสิเนาะมาปุยเอาดูบักเลียมั้ง ใช่ ฮะ กลีเลยลุงใช่เอาบลูเปลี่ยนใช่ใช่สมมติก็คลีนะแต่นี่คลีว่าหน่อยดิยายตาดิปะมามาใช่เนี่ยมายาย มันจะเละเละกับคลีเลยลุงใช่มาคลีพัดทอดบลบพอดูดูเอาไว้ได้บิดตาบลบมาลากปากบลบคลิปอโขบลบคลิปบลเนี่ยปะเลยดูดูเรื่องลูกเบ้อเบ้อดูว่าดูคลีคลีแบกลีเนี่ยแบกลีเนี่ยมันจะเนี่ยแบกลีเนี่ยมันจะขอทีเนี่ยมั้งขอทีจะยอมาชีลาเจบากอเจมาชีลาชีลาเจ มาชีลาเจละอีมาดูเกราเกใจเกราเกใจรอดูดูมาดูมาเกราใจมาเกราตุปุยมั้งใจใจคลีดิปะเคปะสระเฮดิบสระเฮดิบสมุยโกกฟูบ่เนี่ย เรื่องคลีเลยเนี่ย
เรื่องงานเราตรงนี้นี่คืองานปากกาซ้ายและขวาก็เป็นแนวเดียวกันเท้าซ้ายประมาณ15องศาประมาณ15องศา ความความกว้างที่เราจะวางให้มันมั่นคงเราชกมวยหรือเราเล่นกีฬาต่างๆให้มันพอดี คิดไปได้ไหมไม่ได้ก้าวไปครับนี้ก็ไม่ได้
เดี๋ยว
ให้มันพอดี
อันนี้คุณไม่อาเทียบ
ส่วนสูงของเราครับสบายกับชิ้นงานอ๋อเดี๋ยวผ้าสบายก่อนดีๆจับผ้าดีๆกลางกลางเท้ากว้างๆแบกให้มันได้เท้าซ้ายถูกไหมจับได้ไหมครับ เอาเริ่ม เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง
ไม่พร้อมกันนะครับหัวเราะมันขาวก่อน ถ้าเราไม่ไม่ขูดตะไบเลยนะทำไมครับ มันลื่น มันจะไม่เข้า
บ้าบ้ามาเราจะมอดเลย Kia là kia nào Mai kla kla lo đấy. Ra ra. Udah dulu dari. Đây. Oke, Surachai qua banyak mikir mau. Oke, wa li jai, wa li. Yak bahai wa di mana. Bakli wa ko pa de la. Bakli bakli chila chila tila ke da tu. Ke da ke da tu tu po ni na ko tu po. Trò lên ni ya. Thì đâu vậy. À cái ở bữa lâm mưa đủ khai qua đây hay là có vẻ mai đây mà. Qua người ta phải mình mình này phải bữa là sau bữa chứ này bữa đấy. Ai bây giờ phải xin là cái quỷ lo. Nè kia nè kia gì lên này. Ba bà mà tỏ ra mai. Ý bà kia le wa wa lo. Wa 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 de bà thuộc qua bà nuôi à khu à khu à. À de khi đỏ kho à da qua ra mà đây. Này cái ba mà mà cái cho cái cho. Jai.
စရမာတော့လာဒီ
โอ้ลุย
ကဲတရမတရမကီလေးကလေးမောယေဝဒလေးဒီမောတီဒီတော့ပေါ့ခါလေယေမာနာจလောယေကလေးကျေမော rồi rồi mà apa apa dia kita bawa aku aku klik je mo Okey lah. Okey, biasa lah suku mana dekat-dekat mana dia. Bah. Mana kami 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 lang dia. Ya. Okey, lepas nak okey lah. Jai. Ya. Mun nào rồi, chị trái rồi.
จับเลยจับเลย
Chập lơ chập lơ.
อืมขอบคุณ
Okey okey, tapi apa apa kalau apa apa. Ada ni mah choi mara wi ma wi khai la ma wi nai ma wi mun ni ba. Ba de de ba ma di kam shi de. Ba ta bi da ta sa ko ga la. Semu ko de nya. Oh, ta bi sa ko bye bye se ko la. Okey okey lah, ta bla ko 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 de.